แหวนเพชรผู้ชายสไตล์มินิมอลชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Review Jewelry by อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems นะครับวันนี้เป็นคิวของแหวนผู้ชายกันบ้างนะครับแหวนผู้ชายสไตล์มินิมอลเนี่ยมีแบบหลากหลายเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ฮอตฮิตของคุณผู้ชายนะครับไปชมกันเลยดีกว่านะครับว่ามีแบบไหนน่าสนใจกันบ้างเชิญชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีแหวนมาด้วยกันทั้งหมด6วงด้วยกันนะครับ6วงด้วยกันนะครับแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มที่แหวนวงที่1กันก่อนเลยนะครับแหวนวงที่1นะครับรหัสก็คือ RM022 นะครับ RM022 นะครับ ring size อยู่ที่56นะครับหน้าแหวนวงนี้อยู่ที่ 4.2 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักเป็นตัวเรือน 18K white gold นะครับ 4.85 กรัมนะครับ เพชรนะครับสไตล์มินิมอลก็ต้องมี1เม็ดอย่างนี้นะครับโอเคน้ำหนักอยู่ที่ 0.04 กะรัตนะครับ ใส่แล้วก็จะมีสไตล์ที่แปลกแหวกแนวไม่ซ้ำใครนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเก๋ๆแบบนี้นะครับ คุณผู้ชายท่านไหนที่สนใจสอบถามได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแหวนลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ติดมือได้เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับผมราคานะครับราคาอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาทนะครับได้แหวนหน้าเท่ๆสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ โอเคเราไปดูวงต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับวงต่อไปนะครับผมก็จะติดนิ้วผมนิดนึง <laughs> โอเคครับรหัส RM073 ครับ RM073 นะครับเพชรก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยจากเบอร์ตะกี้นี้นะครับ ring size อยู่ที่56เช่นเดียวกันนะครับหน้าแหวนอยู่ที่ 4.5 มิลลิเมตรนะครับก็จะมีขอบเล่นขอบเป็นเงาเงาแบบนี้นะครับตัวเรือนก็จะเป็นเงาทั้งหมดนะครับก็ถ้าเกิดว่าโดนไฟมันก็เลยจะดูดำมานิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าใส่แหวนแล้วเราก็จะมองสะท้อนกับแสงก็จะเห็นว่ามันเงา ทั้งวงแบบนี้นะครับ โอเคเพชรเม็ดกลางนะครับน้ำหนักอยู่ที่10 ตังค์นะครับแล้วก็ตัวเรือนเป็น 18K white gold อยู่ที่ 4.54 กรัมนะครับ ผมก็ใส่ให้ดูอีกวงหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นแหวนลักษณะที่สไตล์มินิมอลแล้วก็ใส่ได้ทุกวันแบบนี้นะครับสวยนะครับเป็นวงนี้นะครับผม ราคานะครับราคาวงนี้อยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ 19,000 บาทนะครับ คนไหนสนใจท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเพชรที่นี่คัดมาอย่างดีสวยทุกเม็ดนะครับเห็นไหมครับแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเราไปดูวงต่อไปกันบ้างดีกว่า วงต่อมาครับวงต่อมาเรามาดูแหวนรุ่นใหญ่กันบ้างนะครับรหัส RM093 นะครับ RM093 นะครับผม RM093 เนี่ยหน้าแหวนก็อยู่ที่5มิลลิเมตรนะครับหน้าแหวนอยู่ที่5มิลลิเมตรและ ring size อยู่ที่59นะครับจะเห็นว่าประกายเพชรระยิบระยับแบบนี้เลยนะครับน้ำหนักตัวเรือนนะครับเป็น 18K White Gold อยู่ที่ 6.87 กรัมนะครับเพชรอย่างที่บอกนะครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ก็คือ20 ตังค์นะครับ20 ตังค์นะครับต้องบอกว่านี่เป็นทรงที่แบบว่าทรงยอดฮิตของคุณผู้ชายเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการฝังล็อกสวยๆแบบนี้เท่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงไหล่นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นไหล่ที่ต่างระดับกันแบบนี้นะครับก็ช่วยเพิ่มมิติให้กับแหวนได้อย่างดีเลยนะครับ โอเคนะครับราคานะครับราคาวงนี้อยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทนะครับ ได้แหวนเพชรหน้าตาเท่ๆสวยๆเก๋ๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับเราไปดูเมื่อกี้นะครับ3วงเป็นลักษณะของแหวนที่เป็นลักษณะเป็นทำ ชุบเป็นแบบเงานะครับเราไปดูแบบชุบด้านกันบ้างดีกว่านะครับชุบด้านเนี่ยก็จะบอกว่าก็จะเป็นอีกสไตล์นึงนะครับที่คุณผู้ชายหลายๆคนก็บอกว่าชุบด้านก็จะทำให้การใช้งานได้แบบลุยๆสบายๆมากกว่านะครับวงนี้นะครับก็คือ RM007 นะครับ RM007 เอ๊ะเพชรอยู่ไหนไม่มีเพชรนะครับวงนี้ไม่มีเพชรนะครับก็จะเป็นแหวนเกลี้ยงรอบๆอย่างนี้เลยนะครับตรงสันก็จะเป็นเงาๆแบบนี้แล้วก็ด้านข้างก็จะทำเป็นเขาเรียกว่าแลขนแมวนะครับก็จะทำเป็นด้านๆแบบนี้นะครับน้ำหนักตัวเรือนนะครับเป็น 18K White Gold นะครับอยู่ที่ 4.17 กรัมนะครับ 4.17 กรัมหน้าแหวนอยู่ที่ 5 มิลลิเมตรนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 57 นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับอันนี้สามารถสั่งทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ ราคานะครับราคาวงนี้อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทนะครับเป็นอีกแหวนนะครับหนึ่งที่สามารถใส่ได้ในทุกๆวันนะครับและก็จะมีคุณผู้ชายหลายๆท่านที่ไม่ได้ชอบเพชรก็อาจจะใส่แหวนแนวนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นแหวนแนวที่เป็นเรียบๆนะครับใส่สวยๆใส่ได้ในทุกๆวันนะครับ โอเคเราไปดูแหวนวงต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับแหวนวงต่อไป คล้ายกับเมื่อกี้นะครับแต่อันนี้มีเพชรมาอีก1เม็ดนะครับ ก็จะมีลูกเล่นสไตล์อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือด้านบนเป็นด้านนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นเงานะครับสลับกันแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นด้านก็จะมีเพชร1เม็ดนะครับขนาด3ตังอยู่ด้วยนะครับตัวเรือนนะครับก็คือน้ำหนัก 4.7 กรัมนะครับเป็นตัวเรือน 18K White Gold นะครับวงนี้นะครับรหัสก็คือ RM116 นะครับ RM116 นะครับเห็นป่ะ เท่าที่ดูนะครับ ring size ก็คือ 55 นะครับ หน้าแหวนอยู่ที่ 4.5 มิลลิเมตรนะครับผม ใส่แล้วก็จะมีมิตินะครับ แล้วก็มีความเท่ที่บอกนะครับ ก็ต้องบอกว่าแหวนสไตล์มินิมอลเนี่ย ใส่ได้ใส่สวยใส่ได้ในทุกๆวัน แล้วก็คุณผู้ชายทุกๆคนก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ใครสนใจวงนี้ก็จัดไปเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับผม โอเค เราไปดูแหวนวงสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ แหวนวงสุดท้ายเราของเราก็คือ RM083 วงนี้นะครับผม RM083 วงนี้นะครับ แค่2แค่นี้ก็เห็น Heart and Arrow กันแล้วใช่ไหมครับนี่ Ring Size ก็คือ 61 นะครับ วงนี้ก็จะวงใหญ่หน่อยนะครับ หน้าแหวนอยู่ที่ 4.5 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักตัวเรือน 18K White Gold นะครับ 5.25 กรัมนะครับ เพชรนะครับ เม็ดกลางอยู่ที่ 22 ตังนะครับ ก็จะหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ 22 ตังนะครับ ได้เพชรแบบเต็มๆแบบนี้ไปเลยนะครับผม ก็จะเห็นว่าแหวนสวยนะครับ แล้วก็มีประกายไฟระยิบระยับแบบนี้เลยนะครับผม ราคานะครับ ราคาวงนี้อยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ 27,000 บาทนะครับ ใครสนใจแหวนสไตล์นี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการฝังล็อกนะครับ ก็จะทำให้แหวนนะครับ มีลักษณะที่แบบเขาเรียกว่าแบบร่วมสมัยทันสมัยนะครับ แล้วก็ทำด้านสลับเงาที่ขอบนะครับ ก็จะทำให้แหวนดูเท่และมีมิติของแหวนมากขึ้นนะครับ ใครสนใจวงนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ RM083 ราคาอยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ โอเคครับผมก่อนจากกันเราก็จะใส่ให้ดูกันอีกสักรอบนึงนะครับ ว่ามีวงไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับผม โอเคนะครับ ใครสนใจวงไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ต้องบอกว่าสวยทุกวงนะครับที่ผมคัดมาให้แล้วเนี่ยครับ เป็นแหวนสไตล์มินิมอลที่ใส่ได้ใส่ดีแล้วใส่ได้ในทุกๆวันอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแหวนผู้ชายสไตล์มินิมอลแบบนี้นะครับ ใครสนใจเลือกซื้อเลือกหา และก็เลือกจับจองได้เลยนะครับโอเค และถ้าเกิดว่ามีแบบไหนที่นอกเหนือจากที่อิกรีวิวไปแล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสั่งทำได้นะครับ หรืออิกอาจจะมีแบบอื่นๆ ก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับอีกทุกช่องทางโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรคนนี้ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ